สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับปั้นหุ่นแม่หลังคลอดให้ปังไปกับแม่ตองนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน mindset กันก่อนค่ะ ก่อนที่จะเริ่มต้นมาออกกำลังกายดูแลรูปร่างไปด้วยกัน เราจะทิ้ง และก็ตัดสิ่งเดิมๆออกไปคือ ตัวเลขบนตาชั่งใช่ไหมคะ เราจะไม่โฟกัสบนตาชั่งอีกต่อไป แต่เราจะมาดูกันที่สัดส่วนนะคะว่าสัดส่วนนั้นเราอยู่ที่เท่าไรแล้วนะคะ จุดเริ่มต้นของแม่ตองเลยนะคะ ก็เหมือนเพื่อนๆอีกหลายคนหรือคุณแม่หลายๆคนที่เคยโฟกัสน้ำหนัก เคยมองตัวเลขบนตาชั่ง เฮ้ยทำไมฉันหนักเท่านั้นเท่านี้ออกกำลังกายแล้ว ทำไมมันไม่ลงเลยอะเป็นเหมือนกันไหมคะแม่ตองก็เคยเป็นค่ะเพื่อนๆตอนนั้นเราไม่มีความรู้ที่ถูกวิธีเนาะว่าการที่จะมีรูปร่างที่ดีสมส่วนหรือ มีสุขภาพที่แข็งแรงไปด้วยอะค่ะ สุขภาพที่ดีไปด้วยเนาะคือการ ที่เรามาลดไขมันกันค่ะ ไม่ใช่เรามาลดน้ำหนักเนาะเพราะการลดน้ำหนักหรือตัวเลขที่อยู่บนตาชั่งมันหายไปอย่างเช่นหายไป2กิโลใช่ไหมคะเราดีใจมากเลยค่ะว่ามันหายไปบางทีการที่มันหายไปนั้นมันอาจจะเป็นส่วนดีของร่างกายเราก็ได้ หรือจะเป็นกล้ามเนื้อก็ได้ค่ะเพื่อนๆแต่ไขมันไม่ลดไปเนาะ เสียใจนะคะถ้าเป็นแบบนั้นเนาะทีนี้เรารู้แล้วเรามาลดสัดส่วนกันดีกว่า เริ่มต้นจากเอาตาชั่งทิ้งไปเลยนะคะ เราจะเอาแต่สายวัดติดตัวเราไปตลอดเนาะก่อนที่เราจะออกกำลังกาย เราจะมาวัดทุกสัดส่วนของเรากันก่อนนะคะว่าเรามีสัดส่วนตรงที่เท่าไหร่อยู่ตรงไหนเราก็จดไว้นะคะ วัดทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นต้นแขนต้นขา รอบเอวรอบสะดือ แล้วก็ข้อที่สุดนะคะ เพื่ออะไรเราจะได้มาดูว่าในระยะ 1 เดือน สัดส่วนเราเปลี่ยนไปหรือเปล่า 2 เดือน เปลี่ยนไปไหม3 เดือน เปลี่ยนไปไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันแบบนี้เนาะสำหรับคลิปนี้แม่ตองอยากจะมาแชร์ มาแบ่งปัน มาเปลี่ยน mindset เพื่อนๆไปด้วยกันเนาะว่าเราจะไม่โฟกัสตัวเลข เราจะโฟกัสที่สัดส่วนอย่างเดียวนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูแลรูปร่าง และสุขภาพที่ดีไปพร้อมกับแม่ตองนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่มาแนะนำอีกต่อไปนะคะ ตอนนี้ แม่ตองขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน สู้ๆนะ